ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็พบกับคลิปแรกกับ Java GUI นะฮะ ก็คือการสร้าง User Interface ของ Java โดยใช้ Java แล้วก็ใช้ Eclipse ตัวพื้นฐานนะฮะ ซึ่งอาจจะมี NetBeans อะไรก็ ก็อันนี้เป็นการศึกษาพื้นฐานนะฮะ ก็ควรจะรู้การ การทำเบื้องต้นก่อนนะฮะ ถึงค่อยไปเปลี่ยนใช้ NetBeans อะไรอย่างนี้ ผมคิดความคิดผมนะ ก็เดี๋ยวสร้าง Java Project ขึ้นมานะฮะ ก็ GUI แล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็ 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 โอเค แล้วก็สร้างคลาสเป็นคลาส main ขึ้นมา อันแรกก็จะคลิปนี้ก็จะง่ายๆก่อนนะฮะ ก็เป็น main class แล้วกัน นะฮะ ติ๊กอันนี้ด้วยนะ จะได้สร้าง method main ขึ้นมาเลย จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ เริ่มเลยนะ import นะฮะ java x dot swing dot j เดี๋ยวนะ j option pane นะฮะ java x swing j option pane นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมีกล่อง message ขึ้นมารับ มีกล่องออกมาขึ้นมารับ กล่องกล่องขึ้นมา แล้วให้กรอกอันนี้เข้าไปแล้วมีโอเคกับ cancel นะฮะ โอเค โอเค อย่างนี้ มีเครื่องหมายปิดให้ด้วย โอเค กล่องพวกนี้จะรับค่าเข้าไปเป็น string นะฮะ คือใส่เป็น รู้สึกจะใส่เป็นตัวเลขไม่ได้นะฮะ โอเค เราลองเลยดีกว่า string เอาเป็น first แล้วกัน ก็เท่ากับ j option pane dot show input dialog นะ show input dialog โอเค เราใส่ไปเลยว่า ในนี้จะให้ใส่ไปเลยว่าเป็น ข้อความอะไร ก็ input นะฮะ first number แล้วกันนะฮะ โอเค เราจะเอาอีกสักอันหนึ่ง เป็นสองอันนะครับ เอ่อนี่ second ชื่อ copy วางเลยแล้วกันนะขี้เกียจ อันนี้ก็เป็น second number นะฮะ โอเค ทีนี้ถ้าพอเรารับเสร็จเนี่ย ถ้าเราจะเอาไปคำนวณ อันนี้ผมพูดถึง ถ้าเป็นกรณีที่เป็นตัวเลขเนี่ย อาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ แต่ในกรณีที่มันเป็นไอ้พวกตัวอักษรเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ย เราจะต้องแปลงให้มันเป็น int ซะก่อนนะฮะ ก็เอาเลย first เท่ากับ integer เอาเป็นเอาเป็น int เหรออ่า double แล้วกันเผื่อเป็นทศนิยมนะ double dot parse double โอเค ใส่ string ตรงนี้เป็นพารามิเตอร์ต้องใส่ string เข้าไปก็ตัวเดิมตัวที่เรา เราจะแปลง เราจะไม่สร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ เราจะแปลงทับไปใส่อันนี้เลย เปลี่ยนไปเป็น string เลยนะฮะ ก็ second เท่ากับ double dot parse double แล้วก็ second นะครับ แล้วก็เดี๋ยว double แล้วกัน sum เท่ากับ first บวก second ขอโทษทีผมผิดไป อันนี้เราต้องสร้างตัวแปร โทษที เราต้องสร้าง string มันเก็บค่าเป็น int ไม่ได้ ขอโทษทีนะลืม เราจะต้อง ประกาศตัวแปรใหม่ เป็น double first แล้วเปลี่ยนเป็น โอเค เป็น num แล้วกัน num หนึ่ง num หนึ่งแล้วกัน กับ double num สองโอเค อันนี้เปลี่ยนเป็น num หนึ่งบวก num สองนะฮะหนึ่งบวก num สองโอเค ทีนี้เราก็จะสร้างกล่องอีกกล่องหนึ่งขึ้นมา ขึ้นมาว่าค่าเนี่ยมันได้อะไรนะฮะ โอเค ก็ใช้คำสั่ง JOptionPane dot show message dialog นะฮะ โอเค message dialog อันนี้ใส่เป็น null ไป ให้ขึ้น อ่า ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามันคืออะไรก็ให้ขึ้นกลางจอนะฮะ นี่เราจะใส่ข้อความไปว่า อืม อืม sum เท่ากับ โอเค บวก เราใส่ไปเป็น sum ฮะ โอเค อันนี้ใส่ชื่อก็เป็นอะไร ชื่อ ชื่อที่จะอยู่ด้านบน เหมือน เหมือนอย่างเงี้ยครับ โปรแกรมก็จะเป็นชื่อ เป็น title ที่จะอยู่ด้านบนนี้นะฮะ ก็เป็น sum สุดท้ายเราก็ใส่สัญลักษณ์ได้นะฮะ ว่าเดี๋ยวเราลองก่อนนะกัน JOptionPane dot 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 นะเรามาเลื่อนดูตรงนี้กัน มันจะมี หลาย message ให้เลือก error message information message plain message เอ่อ question message plain message เอา plain message แล้วกันเดี๋ยวมันคลิกไป ขี้เกียจพิมพ์ นะฮะโอเค ก็ลองรันดู นะฮะ โอเค เราก็จะมันก็จะขึ้นมาให้เราใส่ first number สมมติใส่ห้า หก สามเท่ากับสิบเอ็ด โอเค plain message เนี่ยรู้สึกจะไม่มีอะไรขึ้น เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูอีกอันหนึ่ง ลองดูนะฮะ อันที่มีเอ่อ underscore message นะฮะ ว่าเราจะเป็นแบบ เอาแบบไหนดี สมมติเอาเป็น question message เอาเป็นเป็น warning message แล้วกัน ซึบ โอเค มันก็จะเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวตอนที่มันเด้งขึ้นมาตอนสุดท้ายมันจะเปลี่ยนรูปนะฮะ ห้าสิบแล้วกัน โอเค ก็จะเห็นว่า warning ก็คือเป็นเครื่องหมายตกใจนะ ก็ลองไปปรับปรับเล่นเอาแล้วกันนะฮะตรงนี้ โอเค คลิปแรกก็ขอบคุณมาก ก็แค่นี้เลยฮะ อย่าลืมสมัครสมาชิก channel ผมใน YouTube นะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ